มาค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะนะคะวันนี้มาชมรถเข้าใหม่กันกับน้องเอมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์วันนี้เอมี่จะมาอัปเดต Isuzu Mu X ตัว สามจุดศูนย์ Navi นะคะรถปี สองพันสิบแปด รถในงานปลดระวางนะคะที่สภาพสวยค่ะโดยรวมนะนี่คือสภาพแรกเข้า แต่ละคันนี่คือสภาพเนียนกริบนะคะล็อตนี้นะเราซื้อเข้ามาประมาณ ยี่สิบ กว่าคันนะคะก็มีจองกันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเล็งหาตามหารถ Isuzu Mu X ไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าคลิปนี้นะมีคำตอบแน่นอนค่ะ แต่ละคันรถสวยเกรด A นะคะรถมือเดียวป้ายแดง สภาพเนียนกริบค่ะคุณพี่นะสนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะ เข้ามาลองชมรถตัวจริงทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละคันสภาพเนียนแน่นอนคุณพี่รับประกันเรื่องโครงสร้าง รถมือเดียวป้ายแดงนะคะเป็นรถหน่วยงานออมสินปลดระวางเข้ามาที่เพชรยนต์นะคะนี่คือสภาพแรกเข้าทั้งหมดเลยค่ะนะสภาพแรกเข้าเพิ่งมาใหม่นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปนะคะแอดไลน์กันได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่คันแรกกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ปี สิบแปด นะคะราคาเริ่มต้น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่คือสภาพแรกเข้าทั้งหมดเลยนะคะก็โดยรวมเนาะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ ตัวรถสวยบอดี้สวยเนียนสวยนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคัน book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอน ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หมื่นสองพัน นะคะผ่อนเริ่มต้นเนี่ยฟรีดาวน์ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน บาท ตลอดสัญญานะคะ เนี่ยดูสภาพตัวรถ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด นะคะ ตัวรถภายในเบาะหนังสีเบจค่ะ อันนี้รถ ก็เป็นรถเข้าใหม่เนาะรอทำความสะอาดรอล้าง ต้องบอกก่อนว่ารถล็อตนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเราซื้อเข้ามา ปีที่แล้วเนี่ยร่วมร้อยคันเลยนะ ขายออกหมดค่ะคุณพี่ ค่ะมาไวไปไวนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยราคาร่วงเยอะนะ เหลือแค่หกแสนต้นๆ แต่ละคันก็คือสภาพเกรด A เลขไมล์แสนต้นๆ ถึงแสนกลางๆนะคะไม่เกินสองไม่เกินแสนหกแสนเจ็ดไม่เกินนี้นะคะไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเนี่ยคันนี้ประเทือนแปดห้าห้าหก กรุงเทพ รถเข้าใหม่ค่ะ สภาพโดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยสวยสมบูรณ์มากๆนะรถมือเดียว เราติดต่อเข้ามาดูกันได้เลยคุณพี่จ๋าที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะมาหาน้องเอมมี่ได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะนะคะก็เนี่ยตัวนี้เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสองศูนย์นะคะรถกรุงเทพสีบรอนซ์เงินนะคะรถสภาพดีเกรด A รับประกันเรื่องโครงสร้างไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่ ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันได้ที่เพชรยนต์นะคะเนี่ยอย่างพวกนี้ไฟหน้าเหลืองหนูเปลี่ยนให้นะคุณพี่นะไฟหน้าเหลืองอะไรพวกนี้หนูจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะตัวไฟ daytime ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะยางนี่น่าจะต้องเปลี่ยนทั้งรถนะคะเพราะว่ายางเนี่ยมันเป็นยางปีเก่าแล้วนะคะเดี๋ยวเสื่อมสภาพจัดการเปลี่ยนให้หมดเลยคุณพี่ นี่ค่ะดู ตัวรถ สีบรอนซ์เงิน แต่ละคันก็คือสภาพโอเคนะคะโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอไม้ค่ะนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัดหมอก daytime มีให้ติดอย่างครบถ้วนค่ะคุณพี่ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ ดูยางยางก็เป็นยี่ห้อกู๊ดเยียร์นะอย่างคันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปีสองพันยี่สิบสอง นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบรับประกันทั้งหมดนะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะคะดู ล็อตนี้หนูซื้อเข้ามาประมาณยี่สิบกว่าคันได้นะเข้ามาก็ เกือบหมดแล้วแหละเหลืออีกประมาณสิบกว่าคัน นะคะ ขายดีมากๆเนี่ยจอดเรียงกันเป็นตับเลย มิวเอ็กซ์ นะคะด้านหน้า รอรอปรับสภาพกันทั้งหมด ให้ดู เนี่ยค่ะ รถรอปรับสภาพนะคะยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่โครงสร้างเดิมนะเรามีใบ certificate ให้เรามีผลตรวจรถให้นะคะมีใบ cer เรื่องการันตีเรื่องโครงสร้างให้ทั้งหมดเลยนะคะภาษีพรบมีให้ไม่ขาดเกินแน่นอนคุณพี่จ๋านะก็ลองติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ เนี่ยดูคันนี้ก็ รอปรับสภาพเหมือนกันนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเริ่มต้น นะถึง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทราคาประมาณนี้ไม่เกินนี้ค่ะคุณพี่ นี่เนียนกริปแต่ละคันนะคะตรงนู้นก็มีอีก สองสาม คันเดี๋ยวพาไปเดินดู มิวเอ็กซ์ เครื่องยนต์ สามพัน ขับสองค่ะนะคะ ภายในกว้าง มิวเอ็กซ์ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะที่ภายในกว้างนะคะขนของขนอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะคะพับเบาะเรียบเลยใครสายเดินทางสายท่องเที่ยวปิกนิกแคมปิ้งตอบโจทย์แน่นอนคุณพี่เนี่ยรถมือเดียวป้ายแดงการันตีเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลย นะคะ นะก็สภาพสวยงามค่ะสมบูรณ์แบบแต่ละคันของเราเนี่ยรถเนียนกริปนะคันนี้ นี่คือปรับสภาพ ไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ จอดเต็มเลยนะที่เพชรยนต์ของเราเราซื้อเข้ามาล็อตนี้เยอะมากตรงนี้ก็มีอีกคันหนึ่งเห็นไหมคะ ด้านในก็มีอีก ดู มิวเอ็กซ์ สามจุดศูนย์ ตัว Navi นะรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนต้นๆนะคะกับราคาแบบเร้าใจเลย หกแสนต้นๆฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ประมาณนี้ค่ะนะคะผ่อนไม่แพงแล้วก็ตัวรถก็ สภาพสวยนะไม่ช้ำเนี่ยตรงนี้อีกสองคัน เห็นไหมคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยลองทักกันเข้ามานะขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าจะให้เอมี่แนะนำให้ก็ได้นะเอมี่แนะนำให้ค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีบรอนซ์เงินสีที่ดูแลง่ายนะคะเป็นสีที่ขายดีตลอดกาลนะคะ คือใครใช้ก็โอเคสีนี้นะคะไม่ได้ดูแบบ เก่าไวไม่ได้ดูแก่นะคะ นี่ค่ะสวยเลยตัวนี้สีบรอนซ์แต่ละคันนะรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็กดติดตามกันทักกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ add ไลน์ได้โทรได้นะคะนะมาเจอกันค่ะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้ให้ด้วยไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ